สอนเทคนิคการเทรดที่กราฟเส้น ตีแค่เทรนก็สามารถทำกำไรได้ เน้นๆ ไม่มีทบไม้ทำกำไรยังไงสอนให้แบบละเอียด โอเคครับก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับกลับมากับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับมิสเตอร์จีครับ และนี่คือช่องของ Easy Trade ครับ ช่องที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรในตลาด Binary Option ได้แบบง่ายๆ easy easy หมดเลยนะครับในวันนี้ครับผมเนี่ยมีอีกหนึ่งเทคนิคครับที่ใช้เทรดกับกราฟอีกหนึ่งชนิดครับมันมีโอกาสทำกำไรได้ดีนะครับสำหรับเจ้าตัวการเทรดที่กราฟเส้นครับซึ่งกราฟเส้นตัวนี้เนี่ยหากเพื่อนๆครับมีกราฟที่เป็นแท่งเทียนเหมือนกับผมณปัจจุบันตอนนี้นะครับทุกคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นกราฟเส้นได้โดยไปที่มุมซ้ายล่างก่อนนะครับแล้วก็กดไปที่ประเภทของกราฟครับและเปลี่ยนไปที่คำว่าเส้นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นครับผมจะมีวิธีเทรดยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับผมฝากเพื่อนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของ Easy Trade เอาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ของ Easy Trade นะครับโดยเฉพาะ Facebook ของ Easy Trade ครับผมได้มีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวครับรวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดในรายวันนะผมก็เทรดวันไหนครับผมก็จะมีการบอกเพื่อนๆครับว่าผมเทรดวันไหนบ้างแล้วเพื่อนๆก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ครับว่าเวลาที่ผมเทรดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเผื่อซะว่าในรอบที่เพื่อนๆไปเทรดเองนะครับอาจจะเจอกราฟเหมือนกันกับผมแล้วคุณก็อาจจะทำกำไรได้ก็ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นฝากกันไว้ด้วยนะครับ วิธีการเทรดที่กราฟเส้นในวันนี้ครับผมเนี่ยจะหาเงื่อนไขการเทรดที่ภูเขา3ลูกครับภูเขา3ลูกเนี่ยคือการที่โมเมนตัมของกราฟนะครับได้มีการไล่ระดับสเกลนะครับตามแรงนะและก็เราเนี่ยสามารถไปเทรดที่ยอดภูเขานะครับเพื่อคาดหวังให้ราคาเนี่ยมันไหลกลับลงมาได้ครับโดยตรงนี้เนี่ยเราต้องไปเทรดที่ time frame ที่เล็กที่สุดนั่นก็คือ1นาทีครับเพราะว่าเราจะคาดการณ์ให้กราฟเนี่ยมันวิ่งไปในทิศทางที่กราฟเนี่ยกำลังจะวิ่งไปตามแรงเทรนของกราฟนั่นเองนะครับผมจะลองยกตัวอย่างให้เพื่อนฟังง่ายๆครับอย่างเช่นสมมติว่าผมเห็นว่าแท่งเทียนแท่งนี้ครับได้มีการยก high ขึ้นมาแท่งที่ 1 หลังจากนั้นยก high ขึ้นมา low ต่ำลงนะครับแท่งที่ 2 แบบนี้ผมจะรอให้กราฟเนี่ยวิ่งขึ้นมาในจุดที่ 3 และรอเข้าในจุดที่ 4 หรือไม่เราก็อาจจะรอเข้าในจุดที่ 1 จุดที่ 2 และจุดที่3เนี่ยชนปุ๊บเราก็เข้าลงมาเลยครับเพื่อคาดหวังให้ราคาเนี่ยมันโดนเทกลับลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับและเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับผมจะลองตีเส้นภูเขาทั้ง 3 ลูกให้เพื่อนๆดูครับโดยที่ผมไปที่เครื่องมือกราฟิกครับกดไปที่คำว่าเส้นหลังจากนั้นเนี่ยผมใช้เป็นสีเหลืองแล้วกันเนาะผมก็จะตีที่ยอด high ตรงนี้ครับแล้วก็ตีมาประมาณนี้เลยคราวนี้ครับทุกคนก็จะเห็นแล้วนะครับว่านี่คือจุด high ที่1ครับนี่คือจุด high ที่2ครับหลังจากนั้นจุด high ที่3ก็เป็นจุดที่เข้าออเดอร์ได้หรือถ้าเพื่อนๆจะเอาชัวร์คุณดึงกราฟมาให้ยาวกว่านี้ครับแล้วก็มาเข้าในจุด high ที่4แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับเมื่อเรากดเนี่ยเราก็จะได้ออเดอร์ sell ในราคาที่สูงที่สุดณช่วงเวลานั้นๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถทำกำไรได้ในฝั่งขาลงแบบนี้นั่นเองนะครับเรามาดูในฝั่งขาขึ้นกันบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับผมเอาเส้นสีเหลืองครับขึ้นมาตีที่จุดนี้นะครับแล้วก็ ยกสูงขึ้นมาแบบนี้ครับทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันยาวมาตั้งแต่ด้านล่างแล้วนะครับเวลาที่เราจะเทรดนะเราก็รอจุดที่1ครับยก high ขึ้นมา แล้วก็จุดที่2ครับยก high สูงขึ้นมาหลังจากนั้นครับเราก็จะเข้าออเดอร์ในจุดที่3นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปรอเข้าออเดอร์จริงกันเลยดีกว่าครับโอเคครับตรงนี้เนี่ยชัดเจนนะเดี๋ยวผม buy ก่อนเลย ตรงนี้เนี่ยผมจะทำการตีเส้น trend line ให้เพื่อนดูนะครับผมเนี่ยเห็นว่าโซนนี้กราฟเนี่ยได้มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมาประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ครับคือจุดที่ 1 จุดที่ 2 นี่จุดที่3ครับก็รอให้กราฟขึ้นไปทำ high ด้านบนตรงนี้นะและเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่ากราฟเนี่ยจะทำ high ขึ้นไปด้านบนตามแนว trend line ที่ผมตีเส้นเอาไว้ได้หรือเปล่านะครับ นี่สวยๆเลยครับ บวกมาอยู่ที่ 3,568 บาทครับ นี่คือออเดอร์ที่ 1 ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกสัก 1 ออเดอร์แล้วกันครับสำหรับวิธีการเทรดด้วยกราฟเส้นนะ โอเคครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นรูปแบบของเทรน sideway นะครับ ที่ผมแอบเห็นว่าราคากำลังจะยกขึ้นเหมือนกันอ่ะ เตรียม buy นะปึ๊บ ราคาไม่ค่อยสวยทุกคนเอาข้างล่างหน่อย โอเค ย้ำมานะครับผมก็จะทำการตีเส้นนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นภูเขานะครับที่เกิดขึ้นก้อนที่3เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นเนาะแล้วก็จุดโซนนี้ครับผมเห็นว่าราคาเนี่ยแตะเทรนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมเปิด buy ไปนะเพียงแต่ว่าผมได้ราคาไม่ดีครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าออเดอร์นี้เนี่ยผมจะชนะหรือเปล่านะครับ โอเค ก็เรียบร้อยครับบวกมาอยู่ที่ 7,137 บาทครับออเดอร์นี้ก็บวกมาสวยๆนะครับทำให้เรา win มาทั้งหมดตรงนี้นะครับผม 2 ออเดอร์นะครับแบบไม่ต้องทบเงินเลยนะ ในคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่ม Easy Trade นะครับเพื่อนๆสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับแล้วก็แอดมาอยู่ในกลุ่ม Easy Trade ได้เลยนะครับอยากจะเข้ามาเทรดใน community ดีๆ ก็ต้อง Easy Trade นะครับหรืออยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันนะครับก็เจอกันได้ทุกๆวันอังคารและวันพุธนะฮะแล้วก็เร็วๆนี้ครับเดี๋ยวเรามีอัปเดตเป็นวันพฤหัสด้วยนะครับเวลา 5 โมงเย็นก็ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจไว้ครับผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับ EP นี้เนี่ย Mr. G ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ